บ่มีหมองติว่าซั่นสะอาดเรียบร้อย ตั้ง สถาปัตยกรรมการก่อสร้าง พื้นที่รมณียสถาน เฮาก็เฮ็ดเอาเป็นตาอยู่เนาะแม่นบ่เนาะ เฮาก็คิดว่าเฮาไปอยู่หม้องใดแล้วมัน สบายใจสงบจิตสงบใจก็เฮ็ดเอา ก็บ่ได้คิดว่าผู้ อื่นหมู่อื่นสิมามักนำ บ่คิดว่าผู้ใด ทางอื่นมากก็สิมักนำเฮาเฮาเฮ็ดเอาตามใจมักเขาเจ้าของอะ คิดว่าเพิ่นเฮาไปนั่งอยู่ไสหม้องใดหม้องใดเป็นตานั่งเบิดซุหม้อง เป็นตาเบิ่งเบิดซุหม้องนั่นสร้างมาตะเกียละกาครับบ่เป็นท่าปานใด ไปยังหมอโอ้จนอึดอัด ไปวัดบางหม้องมันหก ก่อสิ่งก่อสร้างบ่เป็นระเบียบ หันใจยากให้อยู่ก็อยู่บ่ได้ละให้อยู่จะมั่งของเขาบ่ได้จะมาเอาละติบ่ได้แล้วว่า มันเขา เฮ็ดแล้วเฮ็ดโลดนะ ผม บ่วางแผน อาจารย์โอ้บ่ได้เลยต้องออกแบบดีๆ ที่สร้างอะไรตรงไหนตรงไหนต้องเบิ่งทิศทาง ทิศทางลมเบิ่งบรรยากาศเบิ่งมุม เบิ่งภูมิทัศน์เนี่ยสร้างขึ้นมาแล้ว สวยงามแข็งแรง สะอาดเป็นระเบียบสูงโล่งโปร่ง เรียบ ล้ำเราจนผู้ใดมาวัดแล้วบ่อยากเมื่อเพิ่น สร้างไว้ผู้ใดมาวัดแล้วบ่อยากเมื่อบ้าน อยากอยู่ในวัดตลอด ไปนั่งอยู่หม้องใดหม้องใด ความสงบไป 70% อีก 30% นี่เฮ็ดเองไปพื้นที่มันสัปปายะสถานที่สัปปายะ เจ้าละเบิดเฮาไปแล้วเจ้าก็สิเฮ็ดจังได๋แล้วมันก็สิตั้งอันนั้นขึ้นสร้างอันนี้ขึ้นก็จะมั่งของเขาออกเรื่องของเขาน่ะเนาะ มันเฮาอยู่เนี่ยเฮาเฮ็ดไว้ดีแล้ว ว่าความสะอาดเป็นที่มาของศรัทธา ความสะอาด วัดภายใน ส่งผลให้เห็นถึงวัดภายนอก ถ้าวัดภายนอกสกปรกโสโครก วัดภายในไม่ต้องไปถามถึงเพราะจิตมันสงบแล้วอะไรอะไรเดินต่างๆเป็นระเบียบหมดพอจิตมันสงบแล้ว จิตมันสงบเป็นสมาธินะ สงบอ่อนน้อมเตรียมพร้อมไม่อ่อนแอฉลาดแหลมคม ที่ความสงบ มีความผ่องใส อยู่ นิ่ง เฉย มันเฉยเฉยดื้อๆด้านๆเป็นภาวะตื่นรู้เป็นภาวะตื่นรู้เรียกว่าภาวะตื่นรู้เป็นสภาพที่พร้อมจะพิจารณาอะไรต่างๆกำลังของจิต เรียกว่าการภาวนาภายในนะ มันช่วยจะระเบียบจิต ไม่ให้แตกกระสานซานเสร็จลงไป ถ้าความภาวนาภายในนี้ การไปอยู่ต่างๆนี้มันจะเป็นระเบียบเรียบร้อยหมดเลย สะอาดเรียบร้อย พับผ้าพับผ่อนอะไรต่างๆเป็นระเบียบ เนี่ย พวกฝุ่นพวกอะไรต่างๆเช็ดถูที่ตะวันทุกวัน ไม่ได้ถูที่พื้นนี่แล้วนะฝาผนังลงถูเหมือนกัน ทำความสะอาด เนี่ยพื้นที่เราไม่สะอาดนะ ไม่น่าอยู่ เป็นที่ที่ไม่น่าอยู่ แล้วอีกอย่างหนึ่งจิตมันไม่ยอมเลย จิตที่มันสงบมันไม่ยอมให้เกิดความสกปรกโสโครกเลย ทุกอย่างมีการจัดระเบียบหมด ฟังได้ว่าแม้แต่จิตเองมันก็ยังสามารถจัดระเบียบตัวเองได้ ภายในสะอาดภายนอกก็สะอาด ไม่ได้ว่าสะอาดแต่ภายนอกอย่างเดียวใช้ไม่ได้ภายในต้องสะอาดด้วยเรียกว่าวัดภายนอกส่งผลให้เห็นถึงวัดภายใน วัดภายในส่งผลให้เห็นถึงวัดภายนอก วัดหมายถึงบ่อแหวนไม่การต่อเต่ารอเรือ เรียกว่าวัตตะปฏิบัติมีวัตตะปฏิบัติคือการคอยดูแลจิตใจตัวเองตลอดเวลา สำรวมระวังมีสติเจริญสติ ถ้าพูดถึงเรื่องสติแล้วเนี่ยอย่างอื่น มันสู้สติไม่ได้หรอก ทุกอย่างนะมันมีสตินี่สำคัญนะ ท่านพูดไว้ในพระธรรมห้าประการสัตตินทรีย์วิริยินทรีย์ สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ ศรัทธาเป็นแม่ทัพหน้าสัตตินทรีย์เนี่ยเรียกว่าศรัทธาเป็นแม่ทัพหน้าวิริยะเป็นกองเสบียง ทำความเพียร ทำความเพียรทำสมาธิ เดินโยกมพิจารณาภาวนา ทำสิ่งที่ไม่เคยรู้ให้รู้ขึ้น ทำสิ่งที่ยังไม่เคยเกิดให้เกิดขึ้น นั่นคือเกิดความรู้เห็น ความเป็นไปของธรรมชาตินั้นๆนั้นๆนับตั้งแต่ร่างกายจิตใจของเราออกไปยิ่งพิจารณาไปเท่าไหร่เนี่ยจิตใจก็เกิดความปราโมทย์เพราะมีศรัทธานะ ทำอะไรด้วยศรัทธาแล้วความปลื้มปิติก็จะปรากฏขึ้น ศรัทธาเป็นแม่ทำหน้าจึงทำความเพียรไปเท่าไหร่ตามที่เราทำกันนั่นแหละแต่เพิ่มการดูแลจิตใจตัวเอง ให้มากขึ้นในวิริยะจึงเป็นเสมือนกองเสบียงเพราะขณะที่ทำไปแล้วความปราโมทย์คือความอิ่มใจเบิกบานใจปรากฏขึ้น ความปราโมทย์จึงเป็นเหตุทำให้เกิดปีติปีติเป็นเหตุให้ทำให้เกิดความสุขความสุขเป็นเหตุทำให้เกิดสมาธิสมาธิเป็นเหตุให้เกิดยถาภูตญาณ นัตทัศนะนั่นก็คือหมายถึงความเข้าถึงจิตแท้จิตเดิมๆจิตเดิมไม่ได้จิตข้างนอกนะจิตข้างในเรียกว่าจิตในจิต หรือเรียกว่ารู้ในรู้เรียกว่าจิตเดิมยถาภูตญาณ แต่ว่า ยะถาภูตญาณทีติภูตังทีติภูตังจิตเดิม ยะถาภูตญาณทัศนะทำให้เกิดญาณแห่งความเบื่อหน่ายนิพพิทาญาณ เบื่อหน่ายต่อความเป็นอนิจจังความเป็นทุกขังความเป็นอนัตตาเบื่อหน่ายในสิ่งที่หาความยั่งยืนจีรังถาวรไม่ได้ นิพพิทาเป็นเหตุทำให้เกิดวิราคะวิราคะญาณ นิพพิทาญาณวิราคะญาณคลายความหลงโดยการเอาบทวิราคะญาณเป็นเหตุทำให้เกิดวิมุตติ วิมุตติเป็นเหตุทำให้เกิดขยญาณ อาสวัคยญาณหมดที่นี่เป็นเหตุทำให้เกิดนิพพานมานิพพานก็ทะลุเข้าไปสู่เกวระเกวระปริปุณณังปริสุทธัง เรียกว่าความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง เกวระนั้นวิริยะจึงเป็นกองเสบียง ศรัทธาเป็นแม่ทัพหน้าวิริยะเป็นกองเสบียงทำยิ่งทำไปเท่าไหร่ในความปลาบปลื้มปิติยินดีของจิตใจยิ่งมากขึ้นสติเป็นแม่ทัพใหญ่เมื่อกี้แม่ทัพหน้านะ แม่ทัพหน้ากองหน้าแม่ทัพหน้าศรัทธาเป็นแม่ทัพหน้าวิริยะกองเสบียงสติเป็นแม่ทัพใหญ่นะสมาธิเป็นฐานบัญชาการหรือกองหลวงปัญญาเป็นสรรพวุธลงสนามยุทธในกายและจิตนี้ ลงไปในสนามรบสนามยุทธ คือร่างกายและจิตใจนี้ แต่ว่าฟังว่าสติเป็นแม่ทัพใหญ่ อย่างในโพชฌงค์นี่ พออย่างโคสติสร้างคาโตสติขึ้นมาก่อนเนี่ยโพชฌงค์จิต สตินี้กั้นอยู่ตรงกลางนะเมื่อพิจารณาเห็นแล้วว่าอ๋อนี่เป็นอย่างนี้ สตินี้ใช้เป็นตัวคุมเกม เนี่ยศรัทธาเป็นแม่ทัพหน้าวิริยะเป็นกองเสบียงสติเป็นแม่ทัพใหญ่ สมาธิเป็นฐานบัญชาการปัญญาเป็นสภาวุธเห็นไหมว่าตัวสติมันอยู่ตรงกลางอ่ะมันคุมเกม สติเนี่ยคุมเกม คุมเกมมาทุกอย่างนะเอาสติคุมปุ๊บเท่านั้นแหละศรัทธาวิริยะ สมาธิกับปัญญาเนี่ย มันไม่เกินไปแต่เรียกว่า ศรัทธามากไปขาดปัญญางมงายความเพียรมากความเพียรมากไปขาดสติเหนื่อยเปล่า สติยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดี สมาธิมากไปขี้เกียจไม่อยากคิดไม่อยากพิจารณาอะไรแล้ว ปัญญามากไปไม่มีสมาธิเป็นตัวกำกับฟุ้งซ่าน จะเรียกว่าสัตทินรี วิริยินทรีย์สัตทินรีคือศรัทธา สัตทินรีวิริยินทรีย์คือความเพียร ความเพียรวิริเยนะตุเวจติ วิริยะวิริยะความเพียร สัตทินรี สติ สมาธินทรีย์สมาธิปัญญินทรีย์ปัญญา ขออธิบายไว้ว่าศรัทธาเป็นใหญ่วิริยะความเพียรเป็นใหญ่สติเป็นใหญ่สมาธิเป็นใหญ่ปัญญาเป็นใหญ่มันใหญ่หมดนะมันก็รู้แล้วว่าพระธรรมทั้งห้ามันก็รู้ลงมาหาจิตตัวเดียว คือสติตัวเดียวนะเป็นกำลัง จะอธิบายเป็นมรรคมีองค์แปดก็ได้จะอธิบายเป็นศีลสมาธิปัญญาก็ได้จะย่อลงมาก็เหลือสติตัวเดียว สติตัวเดียวที่มีปัญญาเป็นกระแสนะว่าจะพูดอย่างนี้ว่าองค์พุทโธอย่างแท้จริงคือสติพุทธะ จิตเป็นพุทธะ คือสติตัวเดียวขันจบลงไปกว่านั้นอีกนะสติตัวเดียวนั้นนะคือพระอรหันต์ สติตัวเดียวนั้นนะคือพระนิพพาน อย่างอื่นไม่ใช่ สตินี้เป็นพระนิพพานสตินี้เป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์ก็ ทำความเพียรเมื่อคัดออกหมดอันไหนที่เป็นสังขารที่ไม่เที่ยงจะเป็นฝ่ายดีฝ่ายไม่ดีคัดออกหมดสุดท้ายเหลือแต่สติตัวเดียวในจิต เนี่ยว่าจิตเป็นธรรมธรรมเป็นจิต จิตเป็นธรรมธรรมเป็นจิตเป็นหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวหนึ่งไม่มีสอง อะไรที่ผ่านเข้ามานี่ปัดทิ้งหมดเป็นเรื่องนิจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยง นี่ก็เป็นวัดภายในเมื่อเป็นวัดภายในในการจัดระเบียบจิตใจตัวเองแล้วทีนี้นะ ทำความภาคความเพียรนั้นจิตใจตัวเองแล้วข้างนอกนะมันจะเพียรเอง มันจะไม่ขี้เกียจมันจะไม่วันศุกร์เอาเผากินหรือทำไปอย่างว่าไม่ใช่ อันนี้มันต้อง เกี่ยวพันกันกับจิตภายใน ในวันนั้นถ้าเกิดว่า ท่านจะดูก็ดูของภายนอกกุฏิเราเป็นอย่างไรที่อยู่อาศัยเราเป็นอย่างไรการจัดเก็บของเป็นอย่างไร พอท่านมองเห็นปุ๊บเลยนะความระเกียระกะไม่เป็นระเบียบต่างๆนี่มันมองถึงจิตใจของเราทันทีเลย ท่านจะสร้างเลยหรือว่าไม่ต้องพูดถึงเรื่องภาวนา อันจิตที่เลวแหลกไม่เข้าท่า เอาละพร เดี๋ยว